สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่มาเที่ยวบ้านน้องสาว อยู่กาฬสินธุ์ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงแลงเดะนี่ เป็นไร่นาสวนผสม นี่คือ กอตะไคร้เด้อพี่น้อง กอตะไคร้ก็มีแต่กอใหญ่ใหญ่ นี่หนองปลา หนองนี้หนองใหญ่ พู้นล่ะช่วงสงกรานต์พู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็จั่งสิทำการสูบน้ำสาปลา บรรยากาศดีดีพี่น้อง ปลูกหยังก็งาม ปลูกหยังก็งาม อันนี้คือผักปังเด้อพี่น้อง ยอดผักปัง ผักปังใหญ่ ปลูกจั่งซี้ก็ได้กินเนาะ สิว่าดินเพิ่นดีกว่าบ้านเราเนาะพี่น้อง บักพร้าวก็หลาย ไร่นาสวนผสม โอ้ บ้านเพิ่นเป็นตาอยู่คักพี่น้อง พู้น บักแตง ปลูกจั่งซี้ก็ได้กิน นาป่ากล้วยพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งป่ากล้วย กล้วยนี่มันมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ใช้ได้ทุก อย่างของต้นของใบของหมาก ได้หมดซุอย่างซุแนว เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหารลิงพี่น้อง ลิงมักขนาด บ่ได้ว่าให้ไผเด้อนี่ ว่าให้ลิง คันสุกแล้วเอ้ย ปีนี้น้ำท่วมแหมพี่น้องเพิ่นว่านี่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 น้ำท่วม เพราะว่าแถวพู้นมันสิเป็นเขื่อนหางเขื่อน มันเป็นอันนาติดเขื่อนแหมพี่น้อง น้ำก็เลยท่วมขึ้นมา บรรยากาศดีดี อัน อันนี้แม่นอั่นหนองอั่นเลี้ยงปลาดุก สองสระนี่ สระขุดสระนี่ สระยาวยาวสองสระนี่ เลี้ยงปลาดุกพี่น้อง ปล่อยปลาดุก พู้นล่ะถ้ามาม่วนนำกันตอน ช่วงสงกรานต์ ต้นกล้วยก็หลายหลาย บ้านเพิ่นจั่งแม่นเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเบิ่งแหน่ บรรยากาศดีดี ยามแลงเดะนี่ พาชมสวน บ้านสวน อันนี้แม่นหม้องหมานอนดอกพี่น้อง มันมักมาขุดนอน เพิ่นว่าหมา พอแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง